บางความกล้าหาญก็แลกมาด้วยชีวิต ป่าลึกชายแดนไม่ใช่แค่ที่ซ่อนของสัตว์ป่า แต่ยังเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณที่ถูกจองจำ วิญญาณที่ไม่มีวันได้พักผ่อน จนกว่าความแค้นจะได้รับการชดใช้ เตรียมใจให้พร้อมสำหรับเรื่องราวความกล้าหาญและความหวาดผวาในป่าลึก พรานป่าล่าผีทหารเขมร เรื่องราวนี้เกิดขึ้น ณ ป่าลึกทึบใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ความขัดแย้งยังคงคุกรุ่น และเรื่องเล่าขานกันปากต่อปาก ที่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่ป่าเขาและสัตว์ป่า แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงดวงวิญญาณทหารเขมรที่ล้มตายจากสงคราม วิญญาณที่ยังคงวนเวียน ร่ำไห้ด้วยความเจ็บปวด และคอยหลอกหลอนผู้ที่ย่างกรายเข้ามา โดยเฉพาะคนไทยที่ถูกมองว่าเป็นศัตรู ไม่มีพรานคนไหนกล้าเข้าใกล้ป่าอาถรรพ์แห่งนี้ แม้แต่พรานที่เก่งกาจที่สุดในหมู่บ้าน ยกเว้นชายผู้นี้ พรานหม่อง พรานหม่องไม่ใช่พรานธรรมดา เขามีดวงตาคมกริบดุจเหยี่ยวที่มองทะลุความมืดได้ ร่างกายกำยำ เต็มไปด้วยรอยสักยันต์โบราณ และมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะ พรานป่าล่าผี หรือคนปราบอาถรรพ์ เขามีวิชาอาคมแก่กล้า ได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษที่เป็นหมอผีชื่อดัง แต่เขากลับใช้ความสามารถนี้เพื่อเงินตรา ไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือผู้คนอย่างแท้จริง พรานหม่องมักรับงานพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตามหาของหาย ช่วยแก้คำสาป หรือปราบผีดุ แลกกับค่าจ้างจำนวนมหาศาล ด้วยความโลภและพลังที่ดูเหมือนเหนือธรรมชาติ ทำให้เขากลายเป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวบ้านในพื้นที่ แม้จะรู้ว่าต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างก็ตาม ในภารกิจล่าสุดนี้ พรานหม่องพาไอ้คงและไอ้แว่น ลูกน้องสองคนซึ่งเป็นชาวบ้านที่ยากจน จำใจต้องติดตามเขาไปในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ เพื่อตามหาวัตถุโบราณล้ำค่า ตามคำว่าจ้างของนายทุนใหญ่ชาวต่างชาติ ที่ร่ำลือกันว่าซ่อนอยู่ในป่าชายแดนแห่งนี้ เมื่อเท้าของทั้งสามย่ำกรายเข้าสู่ป่าลึก ทันทีที่ข้ามพ้นเขตป่าชั้นนอก บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อากาศหนักอึ้งและเย็นยะเยือกจับใจ เหมือนมีม่านพลังงานบางอย่างปกคลุมอยู่ เสียงนกกาที่เคยร่าเริงก็เงียบหายไปอย่างกะทันหัน เหลือเพียงเสียงใบไม้แห้งเสียดสีกันเบาๆยามลมพัด และเสียงหัวใจของลูกน้องทั้งสองที่เต้นระรัวราวกับกลองศึก พรานหม่องครับ ผมว่าเราถอยดีไหมครับ ที่นี่มันแปลกๆนะครับ เหมือนมีใครจ้องมองพวกเราอยู่ตลอดเวลา ไอ้คงกระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เหงื่อไหลซึมเต็มแผ่นหลัง พรานหม่องไม่ตอบ เขายกมือขึ้นห้ามแล้วหลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ราวกับกำลังเชื่อมโยงกับบางสิ่ง ไม่นาน เสียงโหยหวนแหบโหย ราวกับเสียงของความเจ็บปวดที่ถูกจองจำมานาน เสียงคร่ำครวญที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานจากบาดแผล ก็ดังแว่วมาจากส่วนลึกของป่า ผสมปนเปกับเสียงอาวุธกระทบกันแผ่วเบา และเสียงตะโกนด้วยภาษาที่ไม่คุ้นเคย มันเป็นเสียงที่ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงผีทหารเขมร ไอ้แว่นพึมพำตัวสั่นงันงกจนฟันกระทบกัน พรานหม่องลืมตาขึ้น แววตาของเขาดูมั่นคง แต่ก็ฉายแววความตื่นเต้นเล็กน้อย อย่างที่คิดไว้ พวกมันยังอยู่ และกำลังรอต้อนรับเรา เขาหยิบมีดหมอเล่มเก่าแก่ออกมาจากย่ามที่ทำจากหนังเสือ มีดที่มีอักขระขอมโบราณสลักอยู่เต็มใบมีด พร้อมกับร่ายคาถาโบราณเสียงทุ้มต่ำ ทันใดนั้น อากาศรอบตัวก็พลันเย็นยะเยือกขึ้นไปอีกจนเกิดฝ้าขาวจางๆ เงาร่างเลือนรางของชายฉกรรจ์ในชุดทหารสีเขียวม้า ก็ปรากฏขึ้นจากความมืดรอบด้าน ดวงตาของพวกมันแดงก่ำราวกับถ่านไฟ จ้องมองมาที่พวกเราทั้งสามด้วยความเกลียดชังและอาฆาตแค้น พวกมันส่งเสียงคำรามในลำคอ กวัดแกว่งอาวุธเก่าๆที่ไร้ตัวตน แล้วพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ อย่ากลัว พวกมันแค่ต้องการทำให้เราตกใจ พรานหม่องตะโกนเสียงดัง แววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาฟาดฟันมีดหมอในมือราวกับนักรบที่เก่งกาจที่ผ่านสมรภูมิมานับไม่ถ้วน ทุกครั้งที่ปลายมีดสัมผัสกับเงาร่างของผีทหารเขมร พวกมันจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน แล้วสลายหายไปในอากาศชั่วขณะ ก่อนจะกลับมารวมตัวกันใหม่ ไอ้คงกับไอ้แว่นหลับหูหลับตาภาวนา ตัวสั่นระริกอยู่ด้านหลังพรานหม่อง ใบหน้าซีดเผือดราวกับศพ พรานหม่องปราบผีทหารเขมรไปแล้วหลายดวง ด้วยวิชาอาคมที่เขามี เขาร่ายคาถาต่อเนื่องไม่หยุด แต่ดูเหมือนพวกมันจะไม่มีที่สิ้นสุด โผล่มาแล้วหายไป แล้วโผล่มาใหม่เรื่อยๆ ราวกับความแค้นที่ไม่มีวันดับสิ้น แสงจันทร์เริ่มส่องลอดลงมาตามช่องว่างของแมกไม้ ยิ่งทำให้บรรยากาศน่ากลัวมากขึ้น แสงสีเงินยวงสาดส่องลงบนซากโครงกระดูกที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นป่า ยิ่งตอกย้ำถึงความตายที่เคยเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ พรานหม่องครับ ผมเห็นอะไรบางอย่างครับ ทางนั้น ไอ้แว่นตะโกนเสียงแหลมพลางชี้ไปยังซากปรักหักพังของบังเกอร์เก่าๆ วัตถุโบราณที่พวกเขากำลังตามหาส่องประกายแวววาวอยู่ในความมืด วางอยู่บนแท่นหินกลางบังเกอร์นั้น พรานหม่องยิ้มเย้ยหยัน ในที่สุด พวกแกก็หลงกลฉัน ไม่ว่าจะเป็นผีหรือคน สุดท้ายก็ต้องยอมจำนนต่อความโลภ เขาเก็บมีดหมอเข้าฝักอย่างไม่ลังเล แล้วรีบเดินตรงไปที่บังเกอร์ด้วยก้าวที่มั่นคง โดยไม่สนใจเสียงร้องห้ามของลูกน้องที่เริ่มรู้สึกถึงลางร้าย พรานหม่อง อย่าครับ มันอาจเป็นกับดัก ผมรู้สึกไม่ดีเลยครับพราน ไอ้คงตะโกนเสียงดัง ใบหน้าซีดเผือด พรานหม่องไม่ได้ยินเสียงเหล่านั้น หรืออาจจะแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะ ความโลภเข้าครอบงำเขาจนหมดสิ้น เขาก้าวเข้าไปในบังเกอร์ ดวงตาจับจ้องไปที่วัตถุโบราณที่ส่องประกายเรืองรองในความมืด ราวกับมันกำลังเชื้อเชิญเขา ก้าวแรก ก้าวที่สอง และก้าวที่สาม ทันใดนั้น เสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวก็ดังขึ้น สถานไปทั่วทั้งป่า แรงระเบิดรุนแรงจนต้นไม้รอบข้างสั่นสะเทือน ร่างของพรานหม่องกระเด็นลอยขึ้นไปในอากาศ แขนขาฉีกขาดก่อนจะร่วงหล่นลงมาอย่างแรงท่ามกลางกองดิน เศษซากของบังเกอร์และดินโคลนกระจัดกระจายไปทั่ว เลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นเปื้อนใบไม้และพื้นดินที่เคยเป็นสมรภูมิ ไอ้คงกับไอ้แว่นตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก พวกเขามองไปยังจุดที่พรานหม่องล้มลง ร่างของเขาแน่นิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหวใด ๆ เขาเหยียบกับระเบิดต่อต้านบุคคลที่พวกทหารเคยวางไว้ และมันยังคงทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบราวกับรอคอยเหยื่อรายสุดท้าย ความเงียบเข้าปกคลุมป่าอีกครั้ง ความเงียบที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้น เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะแหบโหยที่ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ จากรอบทิศทาง จากทุกมุมของป่า เสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่เต็มไปด้วยชัยชนะ มันคือเสียงของดวงวิญญาณทหารเขมรที่ยังคงเร่ร่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ พวกมันไม่ได้ถูกปราบไปอย่างแท้จริง แต่พวกมันรอคอย รอคอยให้ความโลภ ความหลงผิด และความอหังการนำพาผู้บุกรุกมาสู่จุดจบอันน่าสยดสยอง และพรานหม่องก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานบทใหม่ในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ ไอ้คงกับไอ้แว่น รีบวิ่งออกจากป่าด้วยความหวาดกลัวสุดขีดไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย ทิ้งไว้เพียงร่างของพรานหม่องที่แน่นิ่ง เป็นเพียงซากหนึ่งท่ามกลางซากปรักหักพังของสงคราม และเสียงหัวเราะของเหล่าวิญญาณ ที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในป่าลึกชายแดนนั้น เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้ง สิ่งที่เราตามหาอาจนำพาเราไปสู่จุดจบที่คาดไม่ถึง และบางตำนานก็ดีกว่าถ้ามันยังคงเป็นเพียงตำนาน ถ้าคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Ghost Cat นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหลอนๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ